สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.2 ทุกๆคนเลยนะคะ ทั้งม.2/1 ม.2/2 และม.2/3 นะคะ ในรายวิชาภาษาไทยรหัสท22101นะคะ ก็จะพบกับครูก้อยนะคะ ชื่อเต็มๆของครูก็คือนาง Nirukoyah Abu นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับในรายวิชาภาษาไทยในภาคเรียนที่1นะคะ เราจะเริ่มต้นเรียนในเรื่องของการพัฒนาทักษะการอ่านกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งจะมี3หัวข้อด้วยกันนะคะ คือ 1. ความรู้พื้นฐานในการอ่านนะคะ 2. การอ่านออกเสียงบทร้อยแก้ว และ 3. การอ่านออกเสียงร้อยกรองนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ครูก็ให้นักเรียนเนี่ยได้ทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันแล้วนะคะ หลายๆคนทำได้ดีมากเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดหนังสือเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ การออกเสียง 1. ความรู้พื้นฐานในการอ่านนะคะ การอ่านออกเสียงนะคะ ถือได้ว่าเป็นวิธีการสื่อสารอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่ช่วยให้ผู้ฟังและก็ผู้อ่านเนี่ยได้รับความรู้ประสบการณ์ และก็ความเพลิดเพลินนั่นเองค่ะ ซึ่งหมายความว่า ในการที่เราอ่านหรือ ฟังนะคะ เราก็จะต้องอ่านอย่างครบถ้วนเพื่อที่จะเข้าใจในสิ่งที่อ่านได้อย่างซาบซึ้งนะคะ ไม่ว่าเราจะอ่านบทร้อยแก้วหรือว่าบทร้อยกรองนั่นเองค่ะ แล้วก็ในการอ่านแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีการแบ่งวรรคตอนตามฉันทลักษณ์ต่างๆ ให้ถูกต้องนะคะ มีการสอดแทรกอารมณ์ความรู้สึกลงไปด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ การอ่านออกเสียงให้มีความไพเราะและน่าฟังทำให้เกิดอารมณ์คล้อยตามก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการอ่านแบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะคะ การอ่านแบ่งออกเป็นกี่ประเภทคะ2ประเภทนั่นเอง นั่นก็คือ 1. การอ่านในใจ และ 2. การอ่านนอกใจ เอ๊ะ ไม่มีนะคะ การอ่านนอกใจไม่มีเนาะ มีแต่การอ่านออกเสียงนั่นเองนะคะ เรามาดูการอ่านในใจกันก่อนเลยนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็เคยใช่ไหมคะ อ่านหนังสือสอบหรืออ่านอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะอาจจะชอบอ่านในใจนะคะ การอ่านในใจก็คือเป็นการอ่านเพื่อทำความเข้าใจข้อความตัวอักษรและสัญลักษณ์ต่างๆนั่นเองนะคะ ต่างจากการอ่านออกเสียงอย่างไรนะคะ การอ่านออกเสียงเนี่ยก็จะเป็นการเปล่งเสียงออกมานะคะ ตามตัวอักษรหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆที่เราเห็นนะคะ เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยเข้าใจความหมาย ซึ่งอาจจะมีจุดต่างกันนะคะ เช่นอ่านเพื่อให้ความรู้ อ่านเพื่อถ่ายทอดข้อมูลข่าวสาร อ่านเพื่อสนุกสนานบันเทิงใจ อ่านเพื่อเร้าให้เกิดอารมณ์สะเทือนใจอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งไหนนักเรียนลองยกตัวอย่างซิว่าการอ่านแบบไหนที่ไม่สามารถอ่านในใจได้ ตอบได้ไหมคะ ต่อไปนะคะเรามาดูความหมายของการอ่านนะคะ ว่าการอ่านมีความหมายว่าอย่างไร นักเรียนก็มีหนังสือแล้วใช่ไหมคะ ไหนลองอ่านพร้อมๆกันนะคะ ว่าการอ่านมีความหมายว่า หมายถึงว่าตามตัวอักษร การอ่านเป็นทักษะที่สำคัญและเป็นประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันทำให้ได้รับข้อมูลข่าวสารและความรู้สึกนึกคิดของคนอื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความหมายของการอ่านนะคะ ที่พจนานุกรมฉบับบัณฑิตยสถานนะคะ พุทธศักราช 2542 ได้ให้ความหมายไว้นั่นเอง ต่อไปค่ะ เรามาดูองค์ประกอบพื้นฐานในการฝึกอ่านนะคะ ตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องส่งคลิปวิดีโอมาให้ครูดูด้วยนะคะ ในการอ่านเดี๋ยวก่อนที่จะถึงขั้นนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนกันก่อนเลยว่า องค์ประกอบที่สำคัญเลย ในการที่จะฝึกอ่านมีอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ คือ1นะคะ ฝึกใช้สายตาค่ะ 2 ฝึกการ ออกเสียงนะคะ 3 ฝึกการใช้อารมณ์ 4 ฝึกอ่านให้คล่องและถูกต้องตามอักขระวิธี ต่อไปฝึกใช้อวัยวะปากคอในการออกเสียงนะคะ สุดท้ายฝึกการวางบุคลิกภาพยืนหรือนั่งนั่นเองค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากฝึกใช้สายตากันก่อนเลยนะคะ ใช้สายตานะคะ กวาดข้อความแต่ละช่วงจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ เพื่อรับทราบข้อมูลที่จะอ่านอย่างมีสมาธินะคะ การกวาดสายตาเนี่ยจะช่วยให้อ่านหนังสือได้เร็วขึ้นนะคะ 2 ค่ะ ฝึกการออกเสียงนะคะ ซึ่งในการใช้เสียงเนี่ยจะต้องมีพลังในการอ่าน แล้วก็มีน้ำหนัก มีเสียงดังพอประมาณ ให้ได้ยินทั่วนะคะ อาจจะต้องใช้เสียงหนักเบานะคะ เพื่อเน้นความสำคัญของข้อความให้สอดคล้องกับเนื้อเรื่องนั่นเองค่ะ ต่อไปฝึกใช้อารมณ์นะคะ ในการอ่านเนี่ยเราก็จะต้องสอดแทรกอารมณ์ให้เหมาะสมกับเนื้อเรื่องที่เราอ่านด้วยนะคะ หรือว่าเจตนาของผู้เขียน นักเรียนคิดว่าการอ่านอะไรคะที่จะต้องใช้อารมณ์มากเลย ต่อไปค่ะ ฝึกอ่านให้คล่องและถูกต้องตามอักขระวิธีนะคะ โดยเฉพาะรอเรือและลอลิง ไหนใครในที่นี้ไม่สามารถออกเสียงรอเรือกับลอลิงได้บ้างมีไหมคะ ถ้ายังมีอยู่จะต้องฝึกนะคะ ฝึกฝนนะคะ ให้ออกเสียงรอเรือและลอลิงให้ชัดเจน คำควบกล้ำนะคะ ก็ต้องออกเสียงให้ชัดเจนเช่นเดียวกัน มีการเน้นเสียงแล้วก็ถ้อยคำนะคะ ตามน้ำหนักความสำคัญของใจความนะคะ ใช้เสียงและจังหวะให้เป็นไปตามเนื้อเรื่องนะคะ ต่อไปก็ฝึกใช้อวัยวะปากคอในการออกเสียงนะคะ เสียงเกิดจากอวัยวะในช่องปากแล้วก็ลำคอ นะคะการฝึกฝนอวัยวะต่างๆเนี่ยให้ทำงานได้ถูกต้องนะคะในการออกเสียงก็จะต้องทำให้เสียงที่เปล่งออกมาเนี่ยชัดเจนนะคะแล้วก็ถูกต้องตามอักขระด้วยนะคะ สุดท้ายเลยสำคัญพอๆกับการออกเสียงเลยก็คือฝึกการวางบุคลิกภาพยืนหรือนั่งนะคะการยืนและการนั่งนะคะจะต้องควร วางท่านะคะให้สง่างามนะคะ แต่ถ้านั่งอยู่ก็จะต้องนั่งหลังตรงใช่ไหมคะจับหนังสือให้ถูกต้องห่างจากสายตาประมาณ1ฟุตแล้วก็ไม่ยกหนังสือบังหน้านั่นเองต่อไปค่ะความสำคัญของการอ่านนะคะนักเรียนเนี่ยก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าการอ่านเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะสังเกตง่ายๆเลยนะคะว่าคนไหนที่อ่านหนังสือไม่ออกเนี่ยใช้ชีวิตลำบากมากใช่ไหมคะจะอ่านป้ายจราจรก็ไม่ออกจะอ่าน ขนมนะคะก็ไม่ออกเลยที่ถุงขนมว่าเอ๊ะนี่ชื่อขนมอะไรนะคะก็จะใช้ชีวิตลำบากมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยการอ่านหนังสือเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้รับสาระความรู้ต่างๆนะคะทำให้ผู้อ่านเนี่ยเป็นคนที่เป็นไงคะ ทันต่อเหตุการณ์ทันสมัยใช่ไหมคะทันความคิดนะคะซึ่งหนังสือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะใช้ง่ายแล้วก็มีราคาถูกแต่เดี๋ยวนี้เราเริ่มมาอ่านอะไรคะ อ่านหนังสือออนไลน์หรือว่าอ่านจากสื่อออนไลน์นะคะเช่น Facebook Line Instagram นะคะสิ่งแอปพลิเคชันต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะมีสิ่งต่างๆที่ให้เราอ่านหรือว่าให้เราได้รับความรู้ต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยการอ่านเนี่ยสำคัญไหมคะ สำคัญมากเลยนะคะเพราะเราอ่านหนังสือปุ๊บเนี่ยมันก็จะเข้า กระบวนการทางสมองผ่านสมองของเราทำให้เราเนี่ยเกิดสมาธิยิ่งถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆนะคะฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเนี่ยก็จะทำให้พัฒนาการทางด้านสมองของเราหรือว่าความคิดของเราหรือว่าจินตนาการของเราก็ดีเยี่ยมไปด้วยนะคะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับความรู้พื้นฐานของการอ่านนั่นเองเป็นยังไงบ้างคะมีตรงไหนที่นักเรียนเนี่ยไม่เข้าใจบ้างไหมเอ่ยนะคะถ้ามีตรงไหนที่นักเรียนสงสัยนะคะนักเรียนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะทาง inbox ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะ เอาละค่ะเพื่อเป็นการทบทวนความรู้นะคะครูก็จะมีใบงานเรื่องความรู้พื้นฐานในการอ่านนะคะให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ4ข้อด้วยกันเราจะมาดูกันนะคะว่านักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนจริงๆหรือเปล่านะคะถามง่ายๆเลยข้อแรกเลยนะคะการอ่านในใจแตกต่างจากการอ่านออกเสียงอย่างไรเอ๊ะแตกต่างกันไหมคะเมื่อกี้เพิ่งสอนไปเอง2ค่ะการอ่านมีความสำคัญอย่างไรโอ้โหอันนี้ง่ายมากนะคะโดยเฉพาะปัจจุบันใช่ไหมคะ3ค่ะการอ่านหนังสือในห้องสมุดจะต้องปฏิบัติอย่างไรจึงจะถูกต้องตามมารยาทในการอ่าน 4ค่ะการอ่านที่มีประสิทธิภาพมีปัจจัยพื้นฐานอย่างไร โอ้โห เป็นคำถามที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้านักเรียนตั้งใจฟังที่ครูได้อธิบายไปเนี่ย นักเรียนทำได้แน่นอนเลย ให้นักเรียนนะคะ เขียนใบงานเรื่องความรู้พื้นฐานในการอ่านลงไปในสมุดในหน้าถัดไปเลยนะคะ ในหน้าหลังจากแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ เขียนลงไปเลยทั้ง 4 ข้อนะคะ เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ส่งมาทาง inbox ส่วนตัวให้คุณครูเลยนะคะ ใบงานนี้รับไปเลย 5 คะแนนค่ะ ใครเสร็จแล้วนะคะ ช่วยรายงานตัวใต้โพสต์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ